สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้ก็มาทักทายอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอสวยมากๆค่ะ ชิ้นแรกก็จะเรียกว่าลายนกยูงลายนกยูงนั้นเป็นลายมงคล สีนั้นก็เป็นสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ มีเชิงล่างที่สวยจริงๆ ลายนกยูงนั้นเป็นลายที่มัดลายยากนะคะ แล้วก็เป็นลายมงคลด้วย ชิ้นที่2ก็จะเป็นลายนกยูงสีเขียวนะคะ สวยจริงๆสำหรับ2ชิ้นงานวันนี้นะคะ มีแค่2ชิ้นงานสำหรับลายนกยูงนะคะ ขนาดมาตรฐาน1คูณ2เมตรนะคะ ดูเชิงล่าง งดงามมากๆ แล้วก็มีนกยูงที่โดดเด่นด้วย แล้วก็ที่3นะคะ ชิ้นที่3ก็เรียกว่าลายจี้เพชรนะคะ เป็นงานสามตะกอราคานั้น 2,450 บาทก็พูดคุยกันได้ อยากปล่อยไปนะคะทรายวันนี้ก็ได้งานจากร้านค้าส่งมาให้ เพราะว่าเป็นงานเพิ่งมาใหม่นะคะ มีไม่กี่ชิ้นแต่ที่น่าสนใจก็คือลายนกยูงนะคะ ทรายว่าสวยดี ส่วนชิ้นที่3ที่4ที่5ก็จะเป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะ ราคาก็จะลดลงมาเพราะว่างานบางชิ้นงานนั้นมัดลายยาก การทอก็มีความยากเช่นกันนะคะ วันนี้งานสามตะกอชอบชิ้นไหน สามารถทักทายมาสอบถามได้ อยากขายนะคะ ราคานั้นก็พูดคุยกันได้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านทุกชิ้นงานวันนี้ขนาด1คูณ2เมตรนะคะ ได้มาตรฐานทุกชิ้นงานนะคะ เป็นงานสามตะกอ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณอย่างมากๆสำหรับการเข้ามารับชมด้วยนะคะ